สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการพระคำยามค่ำคืน พระคำยามค่ำคืน คืนนี้อาจารย์ท่านแบ่งปันอะไรกับเราบ้าง ที่จะอธิษฐานร่วมกันก่อนที่จะนอนหลับพักผ่อน และวันพรุ่งนี้ต้องดำเนินชีวิตเมื่อตะวันขึ้น ไม่ทำบาปจงระวัง ถ้าท่านจะว่าเราไม่มีบาป เราก็ร่อลวงตนเอง และความจริงไม่ได้อยู่ในคนนั้นเลย จากพระวจนะหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่แปด ท่านแบ่งปันไว้ดังนี้ว่า มีคำสอนตกขอบเกี่ยวกับคริสเตียนทำบาปได้หรือไม่ บางกลุ่มสอนว่ายุคนี้เป็นยุคพระคุณ จะทำบาป อะไรและอย่างไรก็รอดได้ ขอเพียงรักษาความเชื่อไว้ก็พอ และมีคำสอนอีกกลุ่มหนึ่งสอนว่าเมื่อต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด สิ่งเก่าๆก็ร่วงไปและกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น ฉะนั้นคริสเตียนจะหยุดทำบาป ไม่ทำบาปอีกเลย หรืออาจารย์ยอห์นกล่าวว่า ถ้าเราจะว่าไม่มีบาป เราก็ร่อลวงตนเอง ท่านไม่ได้ส่งสัญญาณอนุญาตให้คริสเตียนสามารถทำบาปได้ แต่ตรงกันข้ามท่านแสดงจุดยืนในจดหมายของท่านว่า ข้าพเจ้าเขียนมาถึงท่านเช่นนี้ ก็เพื่อท่านจะไม่ทำบาป ในพระคำหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อหนึ่งครับ ถ้าเช่นนั้นท่านเขียน ขัดกันเองหรือเปล่า เปล่าเลย ในความหมายของท่านก็คือคริสเตียน คือบุคคลที่ไม่ปกตินิสัยบาป คือไม่มี ไม่ใช่บุคคลที่ไม่ทำบาปเลย หรือทำบาปคือการล่วงละเมิดพระธรรมบัญญัติ และละเลยไม่ทำตามพระธรรมบัญญัติ คงจะไม่มีใครในโลกนี้ไม่ทำบาปเลย คริสเตียนไม่ใช่คนปลอดจากการทำบาป แต่เขาไม่มีปกตินิสัยทำบาป บางครั้งเขาอ่อนแรงและพลาดพลั้งโดยไม่ได้จงใจที่จะทำหรือทำไปโดยไม่รู้หรือถูกการล่อลวง เมื่อทำลงไปแล้วรู้สึกผิดจากการเตือนของพระเจ้า จากพระคำและจากมโนธรรม เขาสำนึกมาในบาปยอมกลับใจและเริ่มต้นใหม่ พระคุณของพระเจ้ามีพอสำหรับคนเช่นนั้น แต่คนที่จงใจทำบาป ไม่มีเครื่องบูชาใดๆที่จะช่วยเขาได้ คริสเตียนไม่เพียงแต่ไม่มีนิสัยปกติทำบาป แต่เขาจะมีนิสัยที่ปกติทำแต่สิ่งดี สิ่งบริสุทธิ์ เพราะธรรมชาติของพระเจ้าอยู่ในเขา สิ่งที่จะช่วยให้เราไม่ทำบาป คือสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในใจ จงภาวนาพระคำของพระเจ้าเป็นประจำ และให้เวลากับการเฝ้าเดี่ยวอย่างสม่ำเสมอ นี่คือที่มาของพลังชีวิต ท่านย้ำเช่นนี้ ตักเตือนเราให้ระวังเรื่องการทำบาป คริสเตียนทำบาปไม่ได้ เพราะนิสัยที่พระเจ้าทรงสอนให้เราเป็นคนไม่มีวิสัยที่จะทำบาป เพราะไม่ทำ เชื่อฟังในพระวจนะคำสอนของพระเจ้า ติดสนิทกับพระองค์ด้วยการศึกษาพระวจนะ อย่าได้ขาดทุกค่ำคืน ทุกเช้าหรือทุกเวลาที่มีเวลาที่จะศึกษาพระวจนะ ท่านผู้ฟังครับ ค่ำคืนนี้จงอธิษฐานร่วมกันในครอบครัวกับท่านอาจารย์ทั้งสอง และพระพรเช้าตรู่วันพรุ่งนี้ เมื่อนกบินออกจากรัง ท่านเดินทางออกไปดำเนินชีวิต ท่านก็จะรับพระพรเป็นมงกุฎแห่งชีวิตสำหรับทุกๆท่านที่จะมีสันติสุขและความชื่นชมยินดี สวัสดีครับ
หลับไม่ลงใช่ไหม ทำไมถึงต้องกระวนกระวาย